สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ People Channel Radio 1 com วันนี้รายการของเราครับ โดยผมว่าที่10เอกจิรปานซีเนียน แล้วก็สุชาติกนกรัตมณี วันนี้เรามีแขกสำคัญครับ มาร่วมในรายการ People Channel Radio 1 com ของเรา เป็นทหารกล้าที่กำลังเป็นกระแสเป็นที่สนใจของบุคคลทั่วไปนะครับ ใน บ้านเมืองชั่วโมงนี้ เวลานี้ การเมืองที่กำลังเชี่ยวกรากกระแสทุกสิ่งทุกอย่างการแย่งชิงเกมอำนาจเดิมพันประเทศ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ วันนี้ ขอเชิญพบกับพลตรีขัตติยะโสนิผลหรือเสแดงครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับเสกครับ
นี่ครับ
เอาละเสคือช่วงที่ผ่านมานะมีข่าวเสมาตลอดเลย
แต่ปรากฏว่าศาลไม่ให้ออกหมายเรียกพอ23ก็เลยเราก็กลับจากมาเลเซียกลับมาพอ22เสร็จรุ่งเช้า23ก็ไปเขาสอยดาว
ครับ
จากนั้นก็24 25 26 27 28 29 30มาจนถึงวันที่1ก็ไป ดูไบ
อืม
พอไปดูไบปั๊บ พี่ทักษิณก็เห็นด้วยกับการที่ว่า ควรจะมีแก้วสามประการ
ครับ
พรรคแนวร่วมกองกำลังไม่งั้นม็อบแดงเนี่ยก็จะแตกทับเหมือนเดือนเมษา
อ่า
ซึ่งเดือนเมษาเนี่ยเราก็ช่วยไว้ตอนที่ถูกไล่ยิงโดยกองกำลังม็อบน้ำเงิน เราตอนนั้นแก้ปัญหาหมดอะจะมาไม่ว่าจะเป็น พันธมิตรม็อบน้ำเงินอะไรต่างๆเราเป็นคนช่วยหมดอะทั้งเมษาทั้งอะไรต่างแล้วก็รักษาความปลอดภัยเขายายเที่ยงเขาสอยดาวเสแดงก็อยู่คัดท้ายกันจนถึงเที่ยง
อืม ฮะ
ซึ่งตำรวจมัน 3,000 มันเอาจังหวัดละ600อะตกใจพอผมออกมาก็อุ่นใจทั้งเขายายเที่ยงเขาสอยดาวใช่ไหมก็อยู่คัดท้ายกันตลอดจนกระทั่ง นโยบายของพี่ทักษิณมาเนี่ยก็เป็นว่าให้เป็นนะแต่พอดีเราไม่ได้ประสานกับนปช
ครับ
พอไม่ได้ประสานกับนปชปั๊บเนี่ยทางนปชก็เข้าใจผิด
อืม
ก็แถลงข่าว ด่ามา
อืม
พอแถลงข่าวด่ามาปั๊บเนี่ยเราไม่ว่าอะไรเพราะว่าผู้ใหญ่สั่ง เราเคยรบกับข้าศึกเราต้องรบกับฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่มารบกันเองใช่ไหม
อืมใช่ครับ
เราก็ไม่ได้ตอบโต้จตุพรครับ
ฮะ
เราก็จะพูดไปตลกไปเรื่อยมึงไม่เอากูกูเอามึง
อ่า
มึงไล่กูไม่ไปใช่ไหมแล้วทั้งหมดเนี่ยที่เขารักเนี่ยเขารักทักษิณนะ
ครับ
เราทั้งสองคนอย่าเข้าใจผิดว่าเขามากอดเราร้องไห้เราเนี่ย เหมือนกับน้องปิ๊กกี้อันนี้เนี่ย
อื
นะที่เขามาชื่นชมเราเขาชื่นชมทักษิณนะเขามากอดมาอะไรเสแดงเอาดอกไม้มาให้เนี่ยเขาโทรมาจากญี่ปุ่นมาขอสัมภาษณ์ที่เขามาจากญี่ปุ่นทั้งคู่
ม ครับ ฮะ ครับ
เขาสัมภาษณ์เพราะทักษิณนะเขาไม่ใช่ว่าเราสองคน
อืม เอาอาจจะเพราะเสแดงก็ได้นะฮะ
ไม่ใช่เขาสัมภาษณ์ทักษิณไม่มีทักษิณเราเสแดงก็จะไม่ได้เข้ามานั่งในห้องนี้
ครับ
คือต้องเข้าใจถึงบันไดขั้นแรก
ครับ
เราอย่าเข้าใจผิดนะฉะนั้นเราก็ถึงบอกว่า ทีนี้เราก็ไม่คือโกรธมันก็ด่าแต่ทีนี้เวลาจตุพรเขาด่าเนี่ยเขาจะด่าเหมือนกับด่า พรรคฝ่ายค้านเนี่ย
เออ
คือแกเพลินไงแต่เสแดงเนี่ยจะด่าเหมือนกับพันธมิตรคือเราเป็นแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนะแต่จตุพรก็ด่าเสแดงเจ๊งเลยครับ
เออ ครับ อืม
เขาด่าเพราะว่าจตุพรเนี่ยเขา defend พรรคไง
ครับ
เขาต้องรบกับทั้งนอกสภาและในสภา
อืม
คือเขาต้องสาดใส่เทพไทยต้องสาดใส่ใครแล้วแต่ทีนี้สาดไปสาดมาบางทีมันก็ลืมกัน
อืม เผลอมาโดน
สาดใส่กันเอง
ฮะ
พอสาดใส่กันเองเขาก็ด่าไอ้หมาเน่าด่าไอ้ของปลอมอะไรเงี้ยเขาก็ด่าแบบด่าฝ่ายค้านเขาลืมไงว่า
อืม
ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมแต่เราควบคุมสติเพราะเราผู้ใหญ่กว่า
ครับ
เราก็ใจเย็นๆไปเรื่อยมึงด่าไงกูไม่ไปใช่ไหม
เออ
มึงไม่เอากูกูเอามึงใช่ไหมแล้วเราก็
เออ
จตุพรก็เหมือนเตียวหุยเตียวหุยก็ต้องทะลุดุดัน
ครับ เออใช่ครับ
ต้องเก่งว่าไอ้พี่ใหญ่ไม่ยอมอย่างนี้ผมไม่ยอมปกติใช่ไหมวันนี้เลยตั้งให้เป็นนายกไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดวันวอเวลานอเนี่ยพอออกยึดสภาปั๊บได้เนี่ย
ครับ
ถ้าทหารไม่ออกโป๊ะเนี่ยพอเปิดสภาปั๊บเพราะว่ากฎหมายจะเขียนข้างถนนไม่ได้
อืม
กฎหมายต้องไปเขียนในสภาเป็นนิติรัฐ
ใช่ครับ
พอเข้าสภาโป๊ะ ความจริงวันนี้3คนน่ะนปชเนี่ยพี่วีระนี่เขามาจากไม่ได้มาเป็นสส
ครับ ณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิก็ไม่ใช่สสก็มีจตุพรคนเดียว
ที่เป็นสสอยู่
ที่เป็นสสแล้วก็เมื่อเป็นสสปั๊บเนี่ยเขาเป็นคนต่อสู้ก็เป็นเหมือนกับผู้นำต่อสู้ใช่ไหมในการมาตลอดใช่ไหมฉะนั้นเขาเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นแค่กองกำลังก็คือเป็นพวกกองทัพประชาชนกองทัพงูเห่า
ครับ อืม อืม
กองทัพธรรมซึ่งเป็นคนช่วยเหลือแล้วก็ป้องกันความปลอดภัยให้กับนปชคือกองทัพแดงของเขา
อ่า
งั้นเวลาพอณัฐวุฒิเข้าไปจตุพรเข้าไปจตุพรถือว่าเด่นสุด
ครับ
ฉะนั้นเขาเนี่ยต้องได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้เสแดงตั้งให้เป็นนายกเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ว่าพอใช้รัฐธรรมนูญ 40 เข้ามาเนี่ยจตุพรคือคนรองสุด มันมาหยุดวันนี้หลังจากนั้นพี่ทักษิณก็ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ก็ทำให้ประชาชนนปชชาวกองทัพแดงเนี่ยที่โทรมาเนี่ย
ฮะ ครับ
พวกมวลชนสีแดงเสื้อแดงหลายแหล่ก็เป็นห่วงก็จบละ
อื
สถานการณ์คลี่คลายก็
ม
จตุพรเขา ก็อ่อนลงละคลี่คลาย
ครับเพราะ
ส่วนทางเสแดงไม่ได้ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อืมเพราะว่าจุดเนี้ยเท่าที่ผม คุยกับคนเสื้อแดงด้วยกันน่ะเขาก็กังวลนะเขาก็ห่วงทั้งคุณจตุพรแล้วก็เสแดงด้วย
ครับ ครับครับ
ทีนี้เสยังยืนยันว่าถึงจะมีไอ้เรื่องราวที่เข้าใจผิดแต่ก็ยังช่วยพวกเราอยู่ต่อไป
ไม่เขาผมไม่ได้โต้เลยแต่ผมจะสอนนะจะสอนว่าที่เราดังกันได้เพราะทักษิณนะ
ฮะฮะ ครับ ครับ
คนมากอดเราร้องไห้มอบดอกไม้เนี่ยไม่ใช่เราสองคนใหญ่นะหรือถ้าจตุพรกับเราเนี่ยเครื่องบินตกด้วยกันทั้งคู่เนี่ย
ฮะ ครับ
เขาคงมาสวดวันเดียวนะใช่ไหมเขาคงไม่มีใครก็ร้องไห้หรอกใช่ไหมแล้วก็เขาก็ด่าไอ้หมาเน่า
<laughs> เออ
ไอ้
อืม
ของปลอมอะไรเงี้ยเราบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เราแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง
ครับ
เราลบกันก่อนเดี๋ยวของจริงของปลอมค่อยมาลบกันตอนหลังใช่ไหมฉะนั้นเราก็มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมาตอนเราลบกับข้าศึกก่อน
เออ อืม
คือสรุปแล้วคือเป็นครั้งแรกที่เสแดงเนี่ยไม่สู้
อืม
เขาคนก็เขารอดูโอ้
เสต้องโต้แน่
ไอ้สื่อมวลชนฝ่ายอาธรรมมันโอ้มันเสียใจมาก พวกเนชั่นคมชัดลึกไทยโพสต์ผู้จัดการแนวหน้าไทยสยามรัฐโอ้ยผิดหวังมาก ไอ้พวกไอ้สื่อสายอาธรรมเนี่ยมันจะรอดูโอ้พอเสแดงนี่ไม่เคยถอยเนี่ย
ครับ
เอ๊ะเสแดงอยู่ดีถอยร่นให้จตุพรตลอดเลยถอยไม่เป็นขบวนเลย เราก็เขาไม่เข้าใจไงเขาเลยดูไม่มันไง
อืม ฮะ
ไม่มันแต่จตุพรเนี่ยเขาควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
ว่าด่าชิบหายไปวอดหมดใช่ไหมเขาก็ด่าแบบด่าพรรคฝ่ายค้านใช่ไหมแต่ตอนนี้พอเราไม่โต้ปั๊บมันก็สถานการณ์ก็คลี่คลาย
เออ ครับ
แล้วประชาชนม็อบแดงเขาก็เป็นห่วง
ครับ
แล้วตอนนี้พี่ทักษิณก็ คลี่คลายสถานการณ์เรียบร้อย
แต่ช่วงนี้นี่